มันเหมือนมีอะไรบางอย่างในจักรวาลที่ตอบรับพลังใหม่นี้ของคุณ โอกาสที่คุณไม่เคยเห็นจะเริ่มปรากฏตัว คนที่มีพลังบวกจะเริ่มเข้ามาในชีวิต รายได้จะเริ่มไหลเข้ามาในช่องทางที่คุณไม่เคยคาดคิด คุณเริ่มเรียนรู้ว่า ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการสะสม แต่มาจากการให้ เพราะทุกครั้งที่คุณให้ ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความรู้ หรือพลังงาน คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันมีพอ ฉันพร้อมที่จะแบ่งปัน และพลังนั้นเองจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์กลับมาหาคุณมากขึ้นอีกหลายเท่า อินจำได้ว่าช่วงที่อินรู้สึกติดขัดทางการเงินที่สุด คือช่วงที่อินพยายามเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง กลัวจะให้ กลัวจะขาด กลัวจะไม่มีพอ แต่เมื่ออินเริ่มให้ แม้จะมีน้อย อินกลับรู้สึกมีมากขึ้นทุกวัน อินเริ่มให้รอยยิ้ม ให้คำขอบคุณ ให้เวลา ให้ความรู้ ให้กำลังใจ และไม่น่าเชื่อเลยว่า พลังเหล่านั้นกลายเป็นช่องทางของความมั่งคั่งที่ไม่เกี่ยวกับตัวเลขเลย มันคือความมั่งคั่งที่เริ่มต้นจากความรู้สึกพอใจในใจ และจากตรงนั้น อินได้เรียนรู้ว่า การเป็นคนที่ร่ำรวยจริง ๆ ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่สามารถมอบสิ่งดี ๆ ได้ในทุกสถานการณ์ คนที่กล้าให้ แม้ในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะการให้ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการประกาศต่อจักรวาลว่า ฉันไม่ขาด ฉันมี และฉันพร้อมจะรับเพิ่ม เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ เงินจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องควบคุมอีกต่อไป มันจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่คุณรู้จักพูดด้วยอย่างอบอุ่น คุณจะเริ่มกล้าพูดกับมันในใจว่า ขอบคุณที่อยู่กับฉันเสมอ และเมื่อคุณพูดบ่อยเข้า คุณจะรู้สึกได้ว่า ความกลัวค่อยๆจางลง กลายเป็นความสงบแทน อีกสิ่งหนึ่งที่อินค้นพบคือ ความกล้าที่จะลงทุนในตัวเอง คือการประกาศคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกเรียนรู้สิ่งใหม่ พัฒนาทักษะใหม่ หรือแม้แต่ให้เวลาในการดูแลร่างกายและจิตใจ คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันมีค่า และฉันเชื่อในศักยภาพของตัวเอง